สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ เก่งตลอดครับจากโอไลน์นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ฤดูการออกทริปแล้วนะครับ ผมก็เลยมาที่นี่ครับ GIVI Point ครับ มาทำไมครับ ผมเอา Forza 350 มาติดกล่องนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่ามีกล่องอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะเอา Forza 350 มาติดกล่องเลยครับ
ได้เลยครับก็ที่เราก็จะมี rack ด้วยมีทั้งกล่องด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาพี่เก่งดูก่อนแล้วนะครับพี่ว่าที่เนี่ยแบบมีอะไรบ้างให้ลูกค้าดู
ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มที่โซนแรกก่อนครับ
ครับผม ได้ครับโซนแรกฝั่งนี้นะครับจะเป็นกล่อง GIVI เอเชียนะครับผม
ครับ ผม
GIVI เอเชียเนี่ยก็จะเป็นฐานผลิตที่มาเลเซีย ต้องบอกก่อนเลยว่า GIVI จริงๆแบ่งเป็นฐานสองการผลิตนะครับเป็นการผลิตมาเลเซีย แล้วก็เป็นที่อิตาลีครับฝั่งนี้ก่อนก็จะเป็นโซนมาเลเซียนะครับผมจะเป็นกล่องพลาสติกขนาดตั้งแต่26 ลิตรขึ้นไป จนไปถึงตัว 45 ลิตรนะครับตัว 45 ลิตรก็จะเป็นตัวใส่หมวกได้2ใบอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะตอบการสนองกับตัวรถทุกแบบ แล้วก็ตัวการใช้งานหลาย ๆ ประเภทนะครับ
จริงๆแล้วโซนเอเชียเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าจะใส่ได้รถในบ้านเราได้ทุกรุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ จริง ๆ ก็คือแบบ 95-98%เลยครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขาเรียกว่าเป็นฝั่ง GIVI อิตาลีนะครับ จะมีตั้งแต่กระเป๋าผ้ากล่องพลาสติก
อ๋อ
แล้วก็กล่องเหล็กอลูมิเนียมครับ
โซนอิตาลีนี่คือยังไงครับก็คือจะเป็นรถใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ ลิตรของตัวกล่องเนี่ยก็จะสตาร์ทที่ 40 ลิตร
อ๋อ
ก็จะสตาร์ทสูงกว่าตัวฝั่งนู้นแล้วก็หน้าตาของกล่องเนี่ยก็จะหลุดไปเลยครับ หลุดจากฝั่งนู้นไปเลย จะดูแบบคมๆ เฉียวเฉียว
ดูดีไซน์สปอร์ตนิดนึง
ใช่ เพราะว่ากลุ่ม target จริงๆ ของตัวนี้เป็น big scooter แล้วก็เป็นรถ
อ๋อ
adventure เลยครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าผ้าครับ มีทั้งกระเป๋าถังกระเป๋าคนก็มีครับ แล้วก็มี
อ๋อกระเป๋าสะพายใช่ไหม
ใช่กระเป๋าสะพาย แล้วก็มีกระเป๋าท้ายรถก็มีครับ เป็นกระเป๋าตูดมดอย่างเงี้ยครับ มีด้วย แล้วก็นอกจากนั้นก็มีกระเป๋าสัมภาระเลย
นี่ อ๋อแต่
ใช่ อันนี้เป็นกระเป๋าข้างอิตาลีนะครับ เป็นกระเป๋ามีทั้งเคสพลาสติกครับ แล้วก็มีเป็นเคสกึ่งเขาเรียกว่ากึ่งกระเป๋ากึ่งเคสแข็ง
อ๋อฮะ
แล้วก็มีเป็นกระเป๋าสัมภาระเลยครับ สาย touring นี่ก็คือแบบแบกสายแบกเลยครับ
โอ้ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น2ของ GIVI Point ด้านบนนี้มีอะไรครับ
ข้างบนนี้ก็จะมีตัวถุงมือนะครับ เราเป็นผู้นำเข้าถุงมือไฟว์ด้วยไฟว์เนี่ยจะเป็นแบรนด์ฝรั่งเศส
อ๋อ
คือทำแต่ถุงมืออย่างเดียว อย่างด้านหลังเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็เป็นถุงมือไฟว์ของแต่ละรุ่นนะครับ
ข้างบนนี้ก็เป็นโซนของ BikeMate ถูกไหม
ใช่ครับ ก็เป็น BikeMate ก็คือเหมือน BikeMate เนี่ยจริงๆมันเป็น shop ออนไลน์ของทางที่
อ๋อ
GIVI Point เนี่ยเปิดเอง
อ๋อ
แต่ว่าทางตัวข้างล่างเนี่ยก็เป็นศูนย์บริการลูกค้า GIVI เราจะมีครบรุ่นครบไซส์เลยครับ ของไฟเนี่ยมันดีตรงที่ว่าไซส์มันถี่ แล้วก็ตัว segment มือมันถี่ครับพอคนใส่เนี่ยมันก็รู้สึกว่าไม่เทอะทะ สมมติบางคนอยู่ก้ำกึ่งระหว่าง L กับ X อะไร XL อย่างเงี้ยครับ มันก็จะแบบมีไซส์แบบค่อนข้างถี่
ก็จะครอบคลุมกับไซส์คนมือใหญ่อย่างผมเนี่ยสำหรับสาย
ใช่ครอบคลุมครับ
touring ครบจบที่เดียวครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราลงไปติดกล่องกันดีกว่า
ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์พี่ด้วยฮะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับพี่ เดี๋ยวลงไปเลยฮะ
ไปครับเดี๋ยวลงไปดูกันครับครับผมเราก็ พร้อมแล้วครับที่จะติดกล่องบอลวันนี้เตรียมอะไรไว้ให้พี่ครับ
มีเซอร์ไพรส์ครับพี่ก็เป็นกล่องรุ่นใหม่ล่าสุดของ
มีเซอร์ไพรส์
GIVI
รุ่นใหม่ล่าสุด
ใช่ครับก็คือเพิ่งเปิดตัวไปตอนเดือนตุลานะครับแต่ว่าทางเราเนี่ยเพิ่งได้ของมาเป็นกล่องตัวใหม่ชื่อรุ่น B42 ครับ ใช่ชื่อเล่นมันชื่อว่าแอนตาร์กติกาคือตัวเนี้ย
B42
inspire มันคือพีระมิดมันเป็นปริซึมครับเป็นกล่องแปดเหลี่ยม
อ๋อ เพราะว่าทรงจะไม่เหมือนที่มีเลยใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ใช่ครับพี่ก็คือ
ก็คือเป็นดีไซน์ใหม่เลย
ใช่ครับปกติเป็นกล่องกลมกล่องเหลี่ยมใช่ไหมครับอันนี้เป็นกล่องแปดเหลี่ยมล้ำล้ำล้ำเลยตัวนี้42
อ่ะฮะ
ลิตรนะครับ
42 ลิตร
ใช่ครับใส่หมวกเต็มใบได้1ใบแต่ถ้าเป็นหมวกเจ็ตเขาเรียกหมวกเจ็ตครับที่เป็นหมวกครึ่งใบเนี่ยได้2ใบตัวนี้มี reflector ให้4จุดระบบล็อกก็เป็นระบบเขาเรียก Micro Three ครับกดได้เลยกดแล้วขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับจะลองติดดูกับ Forza ออกใหม่ของพี่เหมือนกันว่ามันจะเข้ากันขนาดไหนนะพี่
ต้องบอกนะครับว่า Forza 350 เนี่ยตัว rack ท้ายมันเนี่ยยังไม่มีตรงรุ่น
ครับใช่ครับพี่
ถูกไหมครับ ผมก็เลยต้องไปเปลี่ยนนะครับใส่ของตัว300ตัวเก่ามานะครับนะฮะมันก็จะติดไปกับอย่างนี้เลย
ครับ
นะครับมันก็จะดูกระชับดูแบบเข้าทรงมากกว่า
ใช่ แล้วก็ได้ตัวจับหล่อๆอันเดิม่
ใช แล้วก็ยังมีกระตกอยู่นะครับ
ด้วย ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับก็เดี๋ยวปล่อยให้พี่จัดการเลยครับประกอบนะครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูพี่เขาประกอบกัน ครับผมก็ ให้ทางบอลฝากร้านไว้นิดนึงนะครับว่า มายังไงมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่า
ได้ครับก็คือตัว GIVI Point หรือ BIKEMATE เนี่ยนะครับจะตั้งอยู่ถนนพระราม3ถ้ามาจากฝั่งธนเนี่ยท่าพระมานะครับก็จะถึงเขาเรียกว่าเยอะเลยแยกท่าน้ำสาธุ
อือฮึ
มาประมาณ200 เมตรครับอยู่ซ้ายมือจะมีธงแดงๆโบกอยู่นะครับเป็น GIVI Point หรือถ้าใครมาจากทางคลองเตยเนี่ยก็คือให้วิ่งเส้นพระราม3มาเลยแล้วก็มากลับรถตรงแยกสาธุเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเพจ
บอลครับ
Override นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย ก็คือบอกมาเลยว่ามาเพจ Override เนี่ยเราลดทันที 10% ให้ลูกค้า
10%
Override เท่านั้นนะครับใช่
อย่าลืมนะครับถ้าใครจะมาติดกล่องนะครับบอกว่ามาจาก Override 10% นะครับ 10% นะครับบวกเพิ่ม
ใช่ <laughs> ก็ยังไงฝากตัวร้าน GIVI Point แล้วก็ BIKEMATE ไว้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ฝาก อะไรนะแชร์แล้วก็ ดูติดตามเพจ Override ด้วยนะครับ
โอเคได้ครับก็ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ